อ่ะก็มีมาให้สองขนาดนะครับ
อืม
ก็จะมีอ่ะ Glock สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นปืนส่วนตัวของผมเอง
อืม
แล้วก็อันนี้ขโมยคุณพ่อมา พร้อมกระสุนมาให้อีกสี่สิบนัด
อืม อื
ระวังระวังหกนะครับ
ม
เดินดีๆนะครับ
อุ้ย
ไม่ใช่กระสุนนมหก
สะดุด โอ๊ย แรง
บิดจะไม่จะบิดยังไงละ
คืออยากรู้อย่างหนึ่ง
ถ้าไม่ได้ใส่แว่นตานี่ทะลุออกมาถึงนี่แล้วเนี่ย
วันนี้ไม่ใช่วันของหนู เพราะว่าหนูเตรียมปืน Smith and Wesson จุดสามห้าเจ็ด Magnum มายิง แล้ว สนามไม่มีกระสุน หนูก็ไม่มีปืนยิง ทำไงดีนะ โอเค โอเค เดี๋ยวโทรหาพี่คนหนึ่งดีกว่า ฮัลโหล พี่จอนเหรอคะ พอดีหนูอยู่ที่สนามสามสามสามอยู่ไหนเอ่ย หนูไม่มีปืน พอดีมาสนามแล้วสนามก็ไม่มีกระสุนด้วย มาหาหน่อยได้ไหม ได้ได้ได้ เอาของเล่นมาให้หนูด้วยนะ เตรียมมาเลยค่ะ จัดมาเลยจัดมาเลย โอเค เดี๋ยวรอที่สนามนะคะ รีบมานะจ๊ะ แล้วคิดดูอุตส่าห์เตรียมปืนที่แบบอยากยิงมากๆกับแตงโม แล้วแตงโมเตรียมมาเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก คือแบบวันนี้แบบกูจะระเบิดแตงโมเลยจ้ะ แตงโมจินตลามาใหม่เลยจ้ะ โอ้โห สุดท้ายคืออะไร ไม่มี ไม่มีกระสุน ไม่มีอะไรเลย เป็นไร เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอพี่จอนเขาแล้วกัน ไม่รู้พี่จอนเขาจะเอาอะไรมาให้ยิงบ้างเนี่ย โอ้ย รอรอรอ มาแล้วค่ะพี่จอน เหมือนเด็กวัดเลยค่ะ เอาอะไรมาให้เล่นบ้างเนี่ย
ยัง ยัง
อะไร
ยังไม่รับอีก
เอาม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 า
โคตรหนักเลย
ไหนไหนเอาอะไรมาให้ยิงบ้างเนี่ย
นอกจากผู้ชายแล้วเนี่ย จะไม่ลืมอะไรบ้างเนี่ย มากันสนาม เอากระสุนก็ไม่เอามา เอามาแต่ปืน ไม่ได้ดูอะไรเลย ลำบากผมนี่เนี่ย
ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ ไหนไหนมีอะไรมาให้ยิงบ้างเนี่ย
นี่ วันนี้มีของวิเศษนะ เห็นว่าพี่เอน่ายังไม่เคยยิงขนาดจุดสี่ห้าใช่ไหม
ไหน มันคือ
มันมันคือปืนครับ
ใช่ อ่ะจ้า
ขนาดจุดสี่ห้า
เอาไม่ใช่จุดห้าหก
จุดห้าหก
เหรอคะ
อุ้ยอันนี้ของผมเอง
อุ้ยพูดแล้วจุกจุกจุก
เจ้าคอยดูถึงบ้านถึงบ้านเดี๋ยวค่อยดูนะ
จริงเหรอ แค่พูดกระจุกแล้วค่ะ
อ่ะ
เอามามา
มีปืนมาให้ แล้วก็มีกระสุนมาให้ วันนี้อากาศร้อนมากเลยก็มีน้ำมาให้ยิงด้วยอ่ะ
Okay.
อ๋อ
นอกจากวันนี้เนี่ย จะยิงสนุกสนุกเดี๋ยวพี่เอน่าลองยิงพวกเป้าอะไรเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ได้แต่คือวันนี้ตอนแรกเลยเว้ย
เดี๋ยวเรามา
เราอะเตรียมมาว่าเราอะจะเอาลูกโม่ Smith and Wesson มา และเสร็จแล้วสนามไม่มีลูก และอีนี่ก็เตรียมแตงโมมาแบบเยอะมากอะ
เอ้าไหนนี่หนึ่งสองสามสี่
โอ๊ย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
แตงโม แตงโมแตงโม มันไม่จริงๆจริงๆมีตอนนี้มีสี่แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปเอามาเพิ่ม
อืมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายิงกันตรงเนี้ยยิงสี่ห้าเสร็จใช่ไหม
อืม
ยิงของใหญ่ๆเสร็จเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเราก็
อุ้ย งานถนัดเลย
เดี๋ยวมายิงของเล็กบ้างเดี๋ยวผมมีก๊อกสิบเจ็ดมาให้ยิงด้วยนะครับ
อืม
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปซ้อมกันดีกว่า
อ่ะไปเลยไปไปไป
ปึ๊บ
ไปเลย เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอาปืนมาให้สองกระบอกใช่ไหม อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ขนาดอะไร
อันนี้เป็นขนาดจุดสี่ห้าครับ เพราะว่าผมเห็นพี่เอน่าไม่เคยยิงขนาดจุดสี่ห้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคยเลย
วันนี้ก็เลยขโมยปืนจากของคุณพ่อมาให้พี่เอน่าลองยิงด้วย
อุ๊ย อย่างนี้ลูกสะใภ้ต้องไปสวัสดีคุณพ่อได้เปล่าคะเนี่ย
ได้ข่าวว่าเพิ่งไปสวัสดีมาเมื่อวานใช่ไหม
อุ๊ยอย่าบอกเลยสิ
อ่ะก็มีมาให้สองขนาดนะครับ
อืม
ก็จะมีอ่ะ Glock สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นปืนส่วนตัวของผมเอง
อืม
แล้วก็อันนี้ขโมยคุณพ่อมา พร้อมกระสุนมาให้อีกสี่สิบนัด
อืม อืม
ระวังระวังหกนะครับ เดินดีๆนะครับ
อุ๊ย
ไม่ใช่กระสุนนมหก
สะดุด โอ๊ยแรงอะ
บิดจะไม่จะบิดยังไงแล้ว
คืออยากรู้อย่างหนึ่ง
ไม่ได้ใส่แว่นตานี่ทะลุออกมาถึงนี่แล้วเนี่ย
เอ้ยถามนิดนึงเราอยากรู้เว้ยว่าจุดกระสุนของจุดสี่ห้าจุดเก้ามมเนี่ยมันต่างกับเก้ามมเนี่ยมันต่างกันไง
เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวไปหยิบให้
เอามา
Okay.
เฮ้ย กระสุนไม่ได้
คือน่าไม่เคยยิงขนาดจุดสี่ห้าเลย ไม่เคยเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้คือยิงแต่ขนาดเก้ามมมาตลอดเลยไม่รู้ว่าความแรงมันแรงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ John Sick นะคะ จะพาน่ามายิงจุดสี่ห้าเป็นครั้งแรกนะคะ
อันดับแรกมาดูเห็นไหม จุดสี่ห้าเนี่ยมันเป็นจุดสี่ห้าหน่วยหน่วยวัดเนี่ยมันเป็นนิ้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของหัวกระสุนเนี่ย
อ่า
คือจุดสี่ห้านิ้ว ส่วนอันเนี้ยเขาบอกเป็นมมเก้ามม แต่ว่าจริงๆมันคือประมาณจุดสามแปดนะครับอ่าความอ้วนของกระสุนเห็นไหม
อืม แต่เราไม่อ้วนใช่ป่ะ
เนี่ยมันก็จะต่างกันกำลังดีกำลังแกง
ตัวเล็กสเปคเธอได้ป่ะอุ้ย
ได้ซีตัวเองไม่เข้าเรื่องสักทีเถอะ
อุ้ย เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่องมา
อ่ะนะครับ มันก็จะประมาณนี้
แล้วความแรงอ่ะ
ความแรงเหรอ
เออ
เดี๋ยวยิงตอนท้ายเดี๋ยวก็รู้ว่ามันแรงแค่ไหน
พอดีชอบแรงแรงอ่ะ
ชอบของ ชอบแรงหรือชอบเร็วอ่ะ
ชอบแรงแล้วเร็วด้วย
อืมถ้างั้นผสมยิงในกระบอกเดียวกันเลยไหม
อ่ะ ไม่งั้นยิงแบบยิงพร้อมกันเลยได้ไหมหมายถึงว่ายิงเก้ามมเสร็จแล้วก็มายิงแบบจุดสี่ห้าต่ออะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะ
อ่าได้ตามใจเดี๋ยว
เพราะว่าเราอะอยากยิงวันนี้เราอะซื้อแตงโมมาใช่ป่ะเราอะตั้งใจอยากยิงกับแตงโมพุ่ง
Okay.
ได้
ตรง
ผมมีของพิเศษมาให้พี่ด้วย
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้ถือน้ำมาใช่ป่ะคือแบบอยากรู้ว่าแบบตอนที่ยิงแตงโมเนี่ยเวลามันแตกกระจายเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเวลา
อืม อันนี้ยิงดีกว่ายิงแล้วมีน้ำด้วย
พุ่งแบบ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับสนุกสนุกว่าเอ้ยไอขนาดจุดสี่ห้ากับขนาดเก้ามมเนี่ยถ้ายิงใส่วัตถุหรือว่าใส่น้ำอย่างเงี้ยความแรงมันต่างกันไงพี่เอน่าจะได้เห็น
ฉ่ำเลยจ้ะ อืม
Okay.
ด้วย
ได้ได้ก็
นะทดลองให้เห็นกันไปเลยวันนี้สนุกสนุก
ยังไงวันนี้ก็คงต้องให้พี่ John Sick นะคะเป็นโค้ชให้กับหนู
ได้เลยเดี๋ยวเป็นโค้ชให้ตลอดชีวิตเลย
เขิน
ป้าเดี๋ยว
บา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 เดี๋ยวไปตั้ง
เราไปซ้อมยิงกันก่อนตั้งเป้าซ้อมยิงก่อน
ได้ ได้โอเคเดี๋ยวไปตั้งเป้าเดี๋ยวสอนตั้งเป้าด้วยไปค่ะเดี๋ยวอันนี้พี่
โอเคจัดป้า
John Sick จะให้ยิงอะไรก่อนเนี่ย
เดี๋ยวอันดับแรกเราจะยิงขนาดเก้ามมวอร์มมือก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบรรจุให้
อันดับแรก อ๋อโอเค อืม
อ่ายิงสักจากยิงอะไรก็ยิงเลยแล้วกันอ่ายิงเหล็กยิงกระดาษยิงเหล็กยิงกระดาษยิงเหล็กยิงกระดาษโอเคไหม
แล้วแล้วถ้าไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวโดนแน่นอน
เอาเลยค่ะ
โดนทุกดอกแน่นอนไม่ต้องห่วงเอาแล้วนี่ไปติดอะไรมันเนี่ย
มา อยาก อยาก
ไปติดไฟส่องกบที่ไหนมา
ส่องกบเดี๋ยววันนี้จะไปส่องหากบ
อ่ะเดี๋ยวใส่กระสุนให้ก่อน
โอเค
สี่ ห้า
ก็คือยิงเพจเหล็กกระดาษเพจเหล็กกระดาษแล้วก็เพจเหล็ก
ใช่ เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะอันดับแรก
เอาสิบเลยเหรอ
สิบนัดเลยสิบนัดเลยเดี๋ยวยิงเหล็กนะครับกระดาษสองนัด
อ่ะ
เหล็ก กระดาษสองนัด เหล็กกระดาษสองนัดที่เหลือเดี๋ยวลองยิงเหล็กดู
โอเคได้
นะคะโอเคไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เจน่าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวระวัง ยอดเยี่ยมอ่ะกระดาษสองนัดครับ สุดยอด นิดนึงเล็งช้าๆค่อยๆเดินไกลโอเคกระดาษสองนัด หนึ่ง อ่าเป้าเหล็ก หมดแล้วอ่าเมื่อกี้ยิงปืนผมเป็นไงบ้างครับ
ก็ มันก็ยังยากอยู่แต่ถามว่าเราอะชินกับขนาดเก้ามมไหมสำหรับเรามันก็ยังยากอยู่
อืม
เพราะทุกครั้งที่เข้าสนามเหมือนเป็นการแบบเริ่มทบทวนใหม่เหมือนที่พี่จอนบอกว่าไม่เป็นไรยิงไปก่อนยิงแบบยิงเป้าเล่นๆไปก่อนก่อนที่จะไปยิงของเล่นอื่นใช่ป่ะ
อือหือ
อืมอ่ะแล้วคราวนี้จะให้ยิงอะไรต่อ
ต่อไปเดี๋ยวจะไปยิงขนาดจุดสี่ห้ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบรรจุให้อ่ะ
โอเค อืม
กี่นัดดิ ใส่ได้เจ็ดจะใส่กี่นัดดิหนึ่ง สอง
เดี๋ยวก็ถามนิดนึงว่ามันจะแรงกว่าเก้าป่ะพูดตรงๆไม่เคยไม่เคยยิง
สาม สี่ ไม่เท่าไหร่นะผมส่วนตัวผมว่าผมชอบขนาดจุดสี่ห้ามากกว่าขนาดเก้ามมด้วยซ้ำเพราะว่ามัน
อืมเพราะอะไรอ่ะเพราะเพราะอะไรทำไมทำไมอัดถึงชอบจุดสี่ห้ามากกว่า
มันยิงรู้สึกว่ามันนุ่มมือมากกว่ามันนุ่มๆอ่ะมันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มใช่
มันนุ่มกว่าเก้าใช่ป่ะ อ๋อสู้มือ
มันสู้มือมากกว่า
อ๋อโอเคสู้มือสู้มือ
ยิงแล้วรู้สึกว่ามันใส่เท่าคุยเพลินใส่ไปเท่าไหร่วะเนี่ย
สู้มือนั่นเองอืม นั่นน่ะสินับใหม่เลยนับใหม่เลย
หนึ่ง โอเคเจ็ดนัดนะครับอ่ะซองกระสุนเนี่ยจะใส่ได้เจ็ดนัด
อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่เจ็ดนัด ก็คือจะยิงเหมือนเดิมใช่ป่ะเพจเหล็กหนึ่ง
ใช่อ่ะยิงอันนี้ยิงเป้าละนัดเลยเพราะว่ามันมีแค่เจ็ดนัด
โอเคได้
โอเคไหม
โอเค
อ่ะพร้อมไปไปยืนรอไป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 รอนู่นไปไปไปรอไปรอไปรอ
เดี๋ยววันนี้จะได้ยิงจุดสี่ห้าครั้งแรก จุดเดิมนะ
นะจุดเดิมจุดเดิมไป
โอเค
ซองกระสุนเจ็ดนัดนะจ๊ะ
ค่ะ
สอดใส่เข้าไปแรงๆนะจ๊ะตบอึ๊บ
ค่ะกระแทกนะคะเออ
อึ๊บ โอเคขึ้นลำ พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
เตรียมตัวระวัง อ่ะเป้าเหล็กนะจ๊ะ ช้าๆเนียนๆออกสวยๆโอ้โหพอชมว่าสวยเลยสติหลุดเลยอ่ะเป้ากระดาษไม่เป็นไร อ่ะเป้าเหล็กจ้ะ โอเคเป้ากระดาษ โอเคเป้าเหล็กจ้ะ ดีเป้ากระดาษ อ่ะทีนี้หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
โอเคหมดจ้า อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับยิงขนาดจุดสี่ห้า
เอาความรู้สึกครั้งแรกเลยนะแบบเหมือนครั้งแรกที่เราแบบได้ลองอะไรเงี้ย
ใช่ความรู้สึกครั้งแรกแบบครั้งแรก เสียตัวครั้งแรกรู้สึกไงอะ
คือ มันนุ่มกว่าเก้ามม
นุ่มนวลไหม
มันนุ่มนวลกว่าอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบอุ้ยนุ่มจังเลยสู้มือจังเลย
แล้วมันแล้วมันแล้วมันเตะหนักไหม
ก็นิดไม่ไม่ไม่เท่าไหร่จริงๆหนักได้กว่านี้
หรือว่ามันมันแค่แบบรู้สึกว่าจังที่ผมชอบก็คือมันจะยิงรู้สึกว่ามันจะแบบมันจะไม่ได้กระด้างอ่ะมันจะแค่แบบ
ใช่คือรู้สึกว่า
ดึงดึงดึง
มันยิงง่ายสำหรับเรานะจุดสี่ห้าคือยิงง่ายกว่าเก้า
อืม
อันนี้คือครั้งแรกคือไม่รู้เพราะว่าไม่เคยยิงไงแต่เอาความรู้สึกครั้งแรกเหมือนแบบ ครั้งแรก
ชอบไหมประทับใจไหม
ประทับใจมันนุ่มกว่า
อ่าโอเค
มันสู้มือกว่า
หลังจากที่วอร์มมือไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเป้าให้พี่เอน่าเนี่ยยิงสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวเรายิงเป้ายิงเป้าเหล็กยิงเป้ากระดาษเนี่ยเบื่อแล้วเดี๋ยวเรามายิงอะไรที่มันรู้สึกว่าสนุกกว่านี้ดีกว่า
อืม แตงโมแตงโมแตงโมใช่ไหม
จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันใช่แล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมสนามให้แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
อ่ะไป ได้ได้โอเค อุ้ย เชี่ยเชี่ย อุ้ยอุ้ย เละเลยกู
เอาละครับพี่สำหรับเกมแรกนะครับเราก็จะมายิงแตงโมแตงโมแตงโม
เอ้า
แตงโมแตงโมแตงโมเฮ้ย
เอ้ย
นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เอน่าเนี่ยยิงแตงโมก่อนนะครับจำนวนสามลูก
โอเค โอเค
เมื่อกี้รับฝีมือกันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะยิงจริงกันแล้วนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะแล้วถ้าไม่โดนอะคะจะโดนอะไรหรือเปล่า
อ่ะ ถ้าไม่โดน โดนหอมแก้มไงหมอเอาไป
โอเคมาจุเลยนะโอเคค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ ลุยไป แตงโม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 โอเคพร้อมหายใจเข้าลึกฮูยา แตงโมศูนย์ชัดๆศูนย์อยู่ที่เป้าเดินไกลช้าๆนี่สุดยอดเป้าที่สองเดินไกลศูนย์มองศูนย์โอเคไม่เป็นไร เป้าที่สามหนึ่งเดินไกลดีอ่ะเกมแรกนะครับเอาไปหนึ่งคะแนนครึ่งเหรอ <laughs> บอกแล้วให้จับเยอะๆ
ไปเดี๋ยวเราไปยิงขวดน้ำดีกว่าเกมแรกไม่ผ่าน โอ้ย
อ่ะเกมต่อไปนะครับอันนี้วัตถุจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้เราจะมายิงอะไรที่มันแบบ ซูซ่าขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะยิง
ใหญ่และซูซ่า
ขวดน้ำอัดลม ใหญ่อวบซูซ่ายิงนะ จะด้วยนะครับอ้าวโอเค
พุ่งพุ่ง
พร้อมไหมพร้อมไหม
ก็ก็พร้อมนะเมื่อกี้ก็ยิงได้ก็ตอนนี้ไฟกำลังมา
ไปงั้นลุยเลยดีกว่า
แรงดีไม่มีตกเอามา
อ่ะนี่ครับ
มันจุเลยนะ
สู้ๆนะจ๊ะ
กระแทกแรงๆเลยนะจ๊ะ
เอ้ยโอเค
เอ้ย
ป้อนกระสุนพร้อม สู้ๆ โอเค เป้าที่สอง ศูนย์อยู่ที่เป้าเดินไกลศูนย์ช้าๆศูนย์ ดี นัดสุดท้ายช้าๆศูนย์อยู่ที่เป้าศูนย์ โอ้
เฮ้
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ย เฮ้ ย
สามคะแนนเต็มนะครับ
แตกกระจายพุ่งกระจาย
เกมที่สองก็ได้ไปอีกสามคะแน ปรบมือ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 
เย้
เอ๊ะ ก็สุดยอดเลยนะครับ
ทำได้ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้ ยิงขนาดจุดสี่ห้าวันนี้
ก็ สะใจสะใจตอนที่ยิงได้อะยิงแล้วมันโดนอะ
แน่นอน
คือจริงเอาจริงสะใจตอนนี้แหละ
มันสนุกนะกับเราเปลี่ยนรสชาติเนี่ยวันนี้เราได้เปลี่ยนรสชาติจากการที่ว่าเรายิงเป้ากระดาษเรามายิงอะไรสนุกสนุกบ้างนะครับ
คือมันเป็นความรู้สึกที่สะใจอีกแบบหนึ่งเวลาที่ยิงเป้าได้ใช่ป่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยกูสมาธิดีแต่เวลายิงวัตถุอย่างเงี้ยที่แบบเราเห็นว่ามันแตกกระจายอ่ะนึกออกป่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยสะใจว่ะ
จะแม่งสะใจยิ่งหายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราจะมาถ่ายอะไร เดี๋ยวไปติดตามที่ช่อง John Sick นะครับ ไม่ต้องไปติดตามช่องนี้ก็ได้ครับ ช่องผมมาติดตามช่องผมนะครับ ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง Girl in Game แล้วก็ช่อง John Sick ด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่
ครับ
John Sick นะคะ ขอการได้บอกค่ะแอปบอกแอบอกออกเว้ยออกออก
<laughs>
ขอการได้บอกนะคะ และเอาไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ อยากรู้ว่าเอน่าจะพาไปทำอะไรนะ หรือว่าจะพาไปเล่นอะไรกับพี่ John Sick อีกนะ ต้องติดตามใน Girl in Game